ครับวันนี้บริษัท Cloud IT Network เราจะมาแนะนำนะครับตู้สาขารุ่น TP240 ตู้นี้เป็นตู้ที่ลูกค้านะครับจะสั่งซื้อเข้ามาแล้วก็จะนำไปติดตั้งที่โรงแรมนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่รองรับได้สูงสุดเลยคือ 240 คู่สายภายในนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยการ์ดนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดคู่สายภายในนะครับ การ์ดตัวหนึ่งจะมี 4 ช่อง ช่องหนึ่งคือได้ 8 คู่สายนะครับ ก็คือเป็น 16 รุ่นนี้ก็คือทั้งหมด 15 การ์ดที่ใส่ได้นะก็จะเป็น 240 ก็คือพูดง่ายไม่มีสายนอกเลยนะครับ ในกรณีที่เอาไว้แบบใช้โทรหากันภายในเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้สายนอกด้วยเนี่ยก็จะมีการ์ด CO line นะครับ การ์ดตัวหนึ่งเนี่ยก็จะได้ 8 คู่สายนอกนะครับ ตัวนี้ใส่ได้สูงสุดคือ 2 การ์ดก็เป็น 16 คู่สายนอกนะครับ ส่วนสายในเนี่ยมันก็จะเหลือใส่ได้ทั้งหมด 13 การ์ด ก็จะเป็น เหลือประมาณ 208 คู่สายนะครับ แต่มีความพิเศษนิดนึงของรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราใส่เรียกว่า KTS card นะครับ เป็นการ์ดสำหรับ โทรศัพท์หัวคีย์ที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยก็จะ ใช้หรือไม่ใช้หัวคีย์ก็ได้นะครับ จะใช้เป็นโทรศัพท์ธรรมดา มีจอก็ได้ หรือจะใช้เป็นหัวคีย์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในการโปรแกรมตัวตู้นะครับ หรือจะโปรแกรมผ่าน ตัวซอฟต์แวร์ของ ที่ลงบนเครื่อง PC นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ข้อดีของหัวคีย์ก็คือหลักๆก็เลยว่าในแง่ของ การเห็นคู่สายที่โทรเข้ามาจากคู่สายนอกนะครับ เวลาคู่สายนอกโทรเข้ามาเนี่ยมันก็จะมากระพริบตรงนี้นะครับ ให้เห็นว่ามีการใช้สายนอกอยู่นะครับ คู่สายนอกไหนบ้างนะที่ใช้งานอยู่ มันจะเหมาะกับกรณีที่ เรามีคู่สายนอกค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้งานอยู่ แต่ถ้าเกิดเราไม่ค่อยมีคู่สายนอกเลยเนี่ยเน้นใช้งานภายในเป็นหลักเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้หัวคีย์นะครับ ก็ใช้เป็น การ์ดโทรศัพท์ธรรมดาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น ช่องที่เอาไปเชื่อมต่อ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้จะเป็นช่องเสียบสายแลนนะครับ ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หัว RJ45 แล้วก็ใช้โปรแกรมในการเข้ามามอนิเตอร์แล้วก็บริหารจัดการต่างๆได้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้อีกรุ่นนึงนะครับ รุ่น TP240 นะครับ เป็นรุ่น ฮิตยอดนิยมนะครับ ติดตั้งบริษัทโรงแรมรีสอร์ทนะครับ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ที่บริษัท Cloud IT Network นะครับ ขอบคุณครับ